ใครที่ต้องการจะไปสอบใบขับขี่นะ ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะฮะหรือว่ารถยนต์นะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณต้องสอบก็คือการสอบสมรรถภาพร่างกายเบื้องต้นนั่นเองนะครับผมไปดูกันว่า 3 อย่างที่ต้องทดสอบมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย 1ทดสอบสายตาบอดสีครับเขาจะชี้นะครับว่านี่จุดเนี้ยสีอะไรนะครับให้เราตอบไม่ถูกนะครับ สมมติก็ชี้จุดสีแดงเราก็ต้องตอบสีแดง สีเหลืองเราก็ต้องตอบสีเหลืองเขียวเราก็ต้องตอบสีเขียวแต่จริงๆมันมี3สีนี้แหละคุณอย่าไปตอบนะบางคนเนี่ยมองสีเขียวเป็นสีน้ำเงินนะฮะไปตอบสีน้ำเงินไม่ได้นะครับผม2คือทดสอบสายตาเชิงลึกนะครับผมก็จะให้เราเนี่ยเลื่อนเสาสีขาวนะครับผมให้อยู่เสมอกันนะฮะห่างไม่เกิน 1 นิ้วนะครับแล้วก็ปล่อยมือนะครับผมถ้าห่างเกิน 1 นิ้วเนาะจะไม่ผ่านนะครับผมจะให้ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ทดสอบการเหยียบเบรกเมื่อเริ่มเหยียบคันเร่งแล้วเนี่ยต้องสลับมาเหยียบเบรกก่อนแถบจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมถ้าแถบเป็นสีแดงจะไม่ผ่านต้องสอบใหม่ การสอบก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็คือเราก็ต้องไปสอบภาคทฤษฎีต่อนะครับผมเดี๋ยวมันจะทำวิดีโออีกทีนึงนะครับขอให้ทุกคนสอบผ่านได้ทุกคนนะครับผมโชคดีครับ
เหลืองแดง คุณวรชัย
กดเลยค่ะกดเลย
เขียว เหลือง แดง
อีกด้านหนึ่งค่ะ
แดง เขียว เหลือง
คุณธวัฒน์คุณทวัน
รับเอกสารเลยค่ะ
When you let it go, that one will start moving. จ้าจ้า
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค Amazing!